ถามพี่ผู้ชายทุกคนเลยค่ะว่าในเนี้ยมีผู้หญิงคนไหนที่ชอบที่สุดอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบชอบอะไรเงี้ย
ถ้าตอนแรกเลยที่เห็นจะมีสองคนครับคือมีพี่เนมกับทองกวาว
พี่เนมนี่เป็นนักบินปะ
ใช่ทำไมรู้อ่ะ คุณมารู้ได้ไงว่าเราเป็นนักบิน
ก็ผมเป็น เอฟ ซี คุณน่ะ
แพ้ตั้งแต่หน้าประตูแล้วแดเนียลอ่ะ
ก็น่ารักน้องเขาน่ารักครับผม
อุ้ยช็อตนั้นคือ หนูแบบเขินนะหนูเอาจริงๆหนูเขินนะถ้าคิดว่าแซ่บเหรอนี่คิดว่าพี่วีแซ่บกว่า
ถ้าเกิดเขาโฟกัสที่แดเนียลจริงๆโอกาสแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่
ๆน้อยใจแหละไม่ได้น้อยใจในตัวน้องแต่ผิดหวังในความสัมพันธ์ของเรา
พี่วีพี่วีรักพี่วีรักพี่วีพี่วี
ว่าพอ มึงเกลียดกูนักใช่ไหม เดี๋ยวกูจะทำให้มึงรักกูสุดหัวใจเลย
ไอ้เต้าไอ้เต้าเฮีย ชอบเพื่อหาได้หมดเลยไม่ได้อย่างเดียว สันดาน
กูไปทำสันดานไม่ดีอะไรใส่หรอ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นคนดีละ
เดี๋ยวมึงจะขาดใจตายนะเว้ย
แต่การที่เราจะเป็นคนดีได้เนี่ยเราต้องบอกให้คนอื่นเป็นคนเหี้ยก่อน
จริงๆชอบกูแหละแต่เหมือนกัด กัดสร้างซีนเพื่อให้รู้จักกัน
เกิดมามั่นหน้าเลย
เหมือนคนหิวลูกปืนหิวมีดตลอดเวลาแหละ
เดี๋ยวเหอะเกลียดกูมากๆอ่ะเดี๋ยวได้กูขึ้นมามึงรู้เรื่อง
เราต้องเอาเม็ดมั่นอะใส่ปากไว้แล้วไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเป็นกูกูเลิกพูดแล้ว
ตอนจบกูจะเคลียร์มึงทิ้งแล้วกูจะทำท่าไง กูชูถ้วยไง
พอฟังจบแล้วก็อยากจะชูเหมือนกันนะ ชูนิ้วกลาง
รู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับใบเตย วางตัวแบบแปลกๆดูดูแบบ ลุคผู้ชาย ชัดเจน
เราเข้าหาผู้ชายมันมันผิดหรอ เราแค่แบบอยากรู้จักทำไมต้องมาเกลียดด้วย
เคยมีแขวะพี่บ้างปะพี่อยากรู้จริงๆแบบที่นั่งอยู่ด้วยกัน
โอ้ยหนูไม่แขวะอะไรพี่หรอกพี่ร้อนตัวเองหรือเปล่า
หมั่นไส้อ่ะไม่เห็นยากเลยไม่ได้ไม่ชอบแต่มันรำคาญก็แค่เอาออกอะ
ตั้งใจครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าปลื้มเขาสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ก็มีอะไรอยากจะทำให้ก็ก็จะพยายามทำให้หมดทุกอย่าง
ผมมีผู้หญิงคนนึงที่ผมรู้สึกว่าในช่วงวันถึงสองวันเนี้ยเขากำลังเหมือนสูญเสียความสุขไปแล้วก็อยากให้ดอกไม้ช่อนี้มันดึงเขากลับมา พี่ให้น้องครับ
ถ้าแบบ save หนูเพราะความสงสารอะไรเงี้ยให้ให้หนูออกตั้งแต่แรกเลยดีกว่าอะไรเงี้ย